จีนนี่เขาเขาก็เลยถ้าจะพูดถึงว่าเขาได้บุญตัวนี้ลูกนั่น ตัวที่กราบไหว้บรรพบุรุษ ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนในบุญกิริยาวัตถุสิบ เขาได้บุญตัวนี้นะ ระลึกระลึกถึงตลอด เลี้ยงเจ้าเลี้ยงเจ้าของเขาก็คือเลี้ยงบรรพบุรุษ แต่เขาไม่ได้ไปเลี้ยงผีเลี้ยงอะไรเหมือนพวกเราเขาจะเลี้ยงผีเลี้ยงอะไรเขาเขาแต่เขาก็เลี้ยงบรรพบุรุษเขาไง ระลึกถึงบรรพบุรุษเขา บรรพบุรุษตั้งแต่ไหนล่ะ ตระกูลของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ยาวกันพืชไปต่อภพต่อชาตินะลูกไม่ใช่ว่าเฉพาะที่ รู้กันว่า จำชื่อหรืออะไรได้ไม่นะลูกนะบรรพบุรุษก็คือไม่ทราบว่ากี่ภพกี่ชาติละ อย่างนั้นจิตวิญญาณกลุ่มนั้นเป็นผู้ที่ได้บุญตัวนี้ไงได้บุญเพราะว่าบุญกิริยาวัตถุสิบ ในการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ละยุคแต่ละสมัยแต่แต่ละชั่วอายุของมนุษย์นี่ ชาวจีนเขาก็เลยมีบุญพอเขามีบุญแล้ว แต่ว่าพอเขามีบุญแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเข้าเข้าสู่คติอื่นได้ง่ายๆ เพราะว่าเขาไม่มีผู้สอน จึงอยู่รวมกันในภพที่เป็นมิติที่ละเอียดนั้น ตอนแรกพ่อก็ไม่ทราบนะ มีในตำราพ่อก็ไม่ทราบ ถึงบุญกิริยาวัตถุสิบที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแต่พอไปอยู่ใน ห่วงจุ้ย ป่าช้าของคนจีนจึงทราบไงลูกว่าโอ้ ว่าทำไมพวกนี้จึงมีพลังบุญมาก พลังนี้ ชนิดจะบอกว่าซัดกับหลอดไฟหลอดไฟนี่ระเบิดเลย แล้วทำไมพวกนี้เขาจะมีพลังบุญทั้งที่เขาก็ดูแล้วว่าเขาไม่ได้ทำบุญอะไร ส่วนมากนะลูกนะเขาไหว้เจ้า เลี้ยงเจ้า แล้วเขาเลี้ยงอย่างนี้มันจะมีได้ยังไง พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติก็เลยพอระลึกถึงนี่แหละบุญกิริยาวัตถุสิบอ๋อประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน กับผู้หลักผู้ใหญ่ ในตระกูล อ๋อไอ้ตัวนี้เองดูนั่นอย่างนั้นก็เลยก็เลยมีบุญตัวนี้คู่กันมา แต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละไอ้อาชั่วอายุของตระกูลเขาเขาก็ มีลูกมีหลานก็ กราบไหว้บรรพบุรุษนั่นกราบไหว้บรรพบุรุษ พวกนี้ตายไปก็ไปอยู่ในจุดนั้นไม่ได้ไปไหนนะลูกนะอยู่ในจุดนั้นพวกนี้ก็กราบไหว้บรรพบุรุษปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตนต่างคนก็ต่างได้บุญคู่กันและก็มาเกิด เกิดแล้วก็กราบไหว้บรรพบุรุษเขาก็ได้บุญของเขาตอนนั้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้บุญตอนแรกพ่อก็ไม่ทราบพอไประลึกเห็นนี่ระลึกถึงไอ้บุญกิริยาวัตถุสิบที่พระเจ้าทรงบัญญัตินี้อ๋อ ตัวนี้เองเขาก็ทำจุยขึ้นที่ใช่ไหมล่ะที่ฝังที่นี่ศพของ บรรพบุรุษเขาที่ วงศาคณาญาติต่อกันมาต่อกันมาทำใหญ่นะ ห่วงจุ้ยเขานี่ เขาจะไปรวมศพไว้ตรงจุดนั้นนะ ทำที่อะไรไว้งามด้วยลูกนั่นแล้วไปกราบไปไหว้ไปกราบไปไหว้ กราบไหว้บรรพบุรุษ ไม่ใช่ว่าเขาจะได้กินได้อะไร ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินี้ไม่ได้กินนะลูกนะ กินตัวนี้กินอะไรกินปีติกินความอิ่ม ว่า มีวงศาคณาญาติมีลูกหลานได้มากราบมาไหว้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน ยังมีความเคารพยำเกรง บรรพบุรุษ ตัวนี้เขาก็เลยมีบุญของเขา ผู้ที่เป็นวิญญาณ ก็สาธุการกับลูกหลานผู้เป็นลูกหลานก็ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้ไปประมาทวิญญาณที่เป็นบรรพบุรุษ ท่านั้นก็อิ่มดี เขาได้บุญตั้งแต่ที่อยู่ในโลกมนุษย์ที่กราบไหว้บรรพบุรุษประพฤติปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตนเขาได้บุญตัวนี้ลูกนั้น บุญตัวนี้ บุญตัวนี้ เวลาที่เขาทาน เขาก็ทานให้ก็เหมือนตรุษจีน เวลาเขาเลี้ยงบรรพบุรุษเขาปั๊บเขาก็ทานให้กันกินแล้วก็ให้คนสัญจรผ่านไปมา บุญกุศลแห่งทานะบารมีตัวนี้เขาก็ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงจะไม่เทียบเท่ากับ เราใส่บาตรพระอริยะ เตมันก็เป็นบุญเป็นกุศลมันก็เราเข้าให้เราเอาอาหารให้กับสุนัขให้กับสัตว์เดรัจฉานให้พวกมดพวกเป็ดพวกห่าน เราก็ได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกัน เวลาเราเวียนว่ายตายเกิดเราก็ยิ่งได้กินบุญกินกุศลแห่งทานะบารมี นั่นลูกมันก็ได้อยู่อย่างนั้นแต่มันก็ไม่ได้มาก พูดถึงทำอย่างได้ความลำบากกว่าที่จะได้กินพูดง่ายๆ มันไม่เหมือนทำกับพระอริยะที่ใช่ไหมล่ะ เข้าเท่าปีเดียวนั่น ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ ตัวนั้นก็เปรียบเทียบกับบุญกิริยาวัตถุสิบของพวกคนจีนเขาทำ แต่ตัวนั้นมันอลังการไง คือแยกเลยพระพุทธเจ้านี่แยก เจ้านั้นทำบุญทำกุศล ตั้งสามหมื่นปี อีกเจ้าหนึ่งใส่บาตรพระอรหันต์เพียงแค่ปีเดียว ได้ใส่บาตรพระอนุรุทธะเถระด้วยไงนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ เข้าแค่ปีเดียวกันนั่นลูกนั่น อานิสงส์มากมายก่ายกอง กว่าผลทานที่ทานธรรมดา ที่ให้กับคน แก่คน ยากไร้เข็นใจคนเดินทางผ่านไปผ่านมาให้กับไหว้กับพวกบรรพบุรุษหรืออะไรทำนองนี้ลูกนั่น แล้วแกทำอยู่งั้นสามหมื่นปี ทำโรงทานไม่ใช่ว่าโรงทานนี้ทำโรงทานเดียวนี่ สิบหกกิโล โยชน์หนึ่งนี่ก็มีโรงทานไว้จุดหนึ่ง โยชน์หนึ่งก็มีโรงทาน ไว้จุดหนึ่งร้อยโยชน์ แกเป็นมหาเศรษฐีไงทำโรงทานร้อยโยชน์ ร้อยโยชน์ที่โมกิโลจะมีโรงทานอยู่โรงหนึ่ง ทำอยู่อย่างนี้เนี่ยสามหมื่นปีอานิสงส์ก็ไม่สามารถเทียบเท่ากับข้าวทัพพีเดียวที่ใส่บาตรพระอรหันต์ ถ้าจะไม่ผิดคงเป็นพระอนุรุทธเถระนี่แหละ นู่นลูกอย่างนี้ไม่รู้มันก็แตกต่างกันแต่มันก็ได้ลูกนั้นนี่จะพูดถึงว่าผลทาน ได้เขาก็อยู่ได้อยู่ได้กินใน ในมิติที่ละเอียดแห่งโลกของวิญญาณ เห็นลูกลูกเต้าเขามาเลี้ยง เขาก็มีความรู้สึกว่าเอิบอิ่มอิ่มเอิบ ในบุญกุศลในความประพฤติปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตนของลูกหลาน เขาก็ได้บุญได้กุศล นี่พอพูดถึงเรื่อง งาน